สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สโมสรนายทหารค่ายประเสริฐสงครามนะคะ ในกิจกรรมรวมน้ำใจสู่ชายแดน
ซึ่งวันนี้นะคะผู้ใหญ่ใจดีก็จะได้รวบรวมนะคะสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นนะคะเพื่อนำไปส่งกำลังใจให้กับทหารที่อยู่ชายแดนไปถึงที่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ใหญ่ใจดีกันต่อเลยค่ะ
ไปกันค่ะ
นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้นำทีมงานมาโดยมีท่านที่ปรึกษาของสมาคมคือท่านดรสถาพรมงคลศรีสวัสดิ์นะคะ แล้วก็มีประธานสภา อุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คุณพินทิพย์ วันนี้ เราได้รับข่าวจาก ท่านพลโทธวัชชัยแจ้งประจักษ์ซึ่งเป็นนายกสมาคมสวัสดิการทหารและสวัสดิภาพทหารผ่านศึกนะคะ ท่านได้ให้ข้อมูลมาประชาสัมพันธ์มาว่าจะมีการรวบรวมสิ่งของเครื่องใช้ตลอดจนบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือทหารผ่านนี่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะ ที่บริเวณจังหวัดสุรินทร์นะคะ เราก็เลยมีความประสงค์กันว่าเพื่อเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนให้ขวัญกำลังใจกับทหารกล้าของเราจึงได้มาร่วมบริจาคณวันนี้ในนามของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดโดย
ก็อยากจะทราบจุดมุ่งหมายของทางสมาคมค่ะ ที่ได้เอาของมาบริจาคในวันนี้ แล้วก็อยากจะขอให้ท่านได้ให้กำลังใจทหารที่อยู่ทางชายแดนหน่อยค่ะ
ครับเราก็พิจารณาว่า สิ่งของที่สนับสนุนก็เป็นสิ่งของที่ จำเป็นได้ใช้ในพื้นที่ชายแดนนะครับเป็นผ้าเต็นท์เป็นไฟสปอตไลท์แล้วก็เป็น อุปกรณ์นะครับที่จำเป็นก็หวังว่า พวกเราก็จะ เป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้ทหารหาญอยู่แนวชายแดนนะว่า ขอให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับพวกเราพร้อมที่จะสนับสนุนและให้กำลังใจ
รวมน้ำใจสู่ชายแดนเฮ้
ค่ะวันนี้นะคะมีจากหลากหลายภาคส่วนนะคะผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นจากสมาคมนะคะแล้วก็พ่อค้าคหบดีนะคะจากหลากหลายที่มารวมน้ำใจกันในวันนี้นะคะก่อนอื่นอยากจะให้ ทุกท่านนะคะได้แนะนำตัวก่อนว่าเรามาจากองค์กรไหนบ้างจากส่วนไหนบ้างค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับผมพลโทธวัชชัยแจ้งประจักษ์นายกสมาคมสวัสดิการและสวัสดิภาพทหารผ่านศึกพร้อมด้วยคณะ ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรม รวมน้ำใจสู่ชายแดน
ภัทรดาจันเพชรผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตร้อยเอ็ดค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราอยากจะ สอบถามนะคะในฐานะที่ที่ป๋าป๋าทหารผ่านศึกนะคะล้วนแล้วแต่ได้ผ่านสมรภูมิชายแดนผ่านการปฏิบัติหน้าที่มาแล้วทั้งนั้นนะคะอยากจะถามความรู้สึกว่าในกรณีที่สถานการณ์แบบนี้นะคะแล้วรู้สึกยังไงแล้วเราทำยังไงได้บ้างที่เราจะรวบรวมกันไปส่งกำลังใจให้ถึงที่ค่ะ
ครับในนามของสมาคมสวัสดิการและสวัสดิภาพทหารผ่านศึกได้ร่วมกันจัดกิจกรรมรวมน้ำใจสู่ชายแดน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรวบรวมนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคตลอดจนสิ่งของที่ใช้ปฏิบัติงานเพื่อความอยู่รอดในสนามรบ นำไปมอบให้กับทหารหาญที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งสิ่งของที่เรารวบรวมก็ได้รับความ อนุเคราะห์ ได้รับความเมตตา จากทุกภาคส่วนทั้งในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาชนเดินทางนำสิ่งของที่เรารวบรวมได้ณวันนี้ปัจจุบันก็คือประมาณสามคันรถซึ่งการเดินทางไปมอบให้ครั้งนี้เรามีความรักและความห่วงใยกับทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยในการรักษาผืนแผ่นดินไทยอยู่บริเวณแนวชายแดนด้วยความกล้าหาญอดทนเสียสละและทุกข์ยากลำบาก กำลังใจเล็กๆน้อยๆที่เรารวบรวมกันไปในในครั้งนี้ จะได้นำไปมอบเป็นขวัญกำลังใจให้เห็นว่าเราในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยอยู่แนวหลังเราจะร่วมด้วยช่วยกันให้กำลังใจให้การสนับสนุนกับพี่น้องทหารหาญที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณแนวชายแดน
ค่ะก็ในฐานะที่เราอยู่แนวหลังนะคะก็อยากจะให้อ่าส่งกำลังใจไปถึงพี่ๆทหารที่อยู่แนวหน้าของเราสักนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ
ค่ะในในนามของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตร้อยเอ็ดของเรานะคะ สมาคมสวัสดิภาพของทหารผ่านศึกเรานะคะ ขอส่งกำลังใจให้กับทหารพี่ๆชายแดนทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ปกป้องประเทศชาติของเรานะคะ ให้กับลูกหลานของเราได้สืบต่อไปค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่มาร่วมกันส่งกำลังใจไปสู่ชายแดนค่ะขอบพระคุณค่ะ